สมุนไพรทุกคนมันมีทั้งแง่ดีกับแง่ลบสมุนไพรมันมีทั้งช่วยและทำลายฟังนะคะแล้วมันจะต้องเป็นความรู้ที่ติดตัวคุณไปตลอดชีวิตเลย นะคะวันนี้คุณไม่ต้องเชื่อครูหรอกแต่วันหนึ่ง คุณจะได้ความรู้ที่ครูพูดแบบนี้แหละ ได้เอาไปบอกใครอีกหลายๆคน สมุนไพรบางตัวกินไปแล้วตับพัง สมุนไพรบางตัวกินไปแล้วปอดเสียสมุนไพรบางตัวกินไปแล้วเป็นโรคกระเพาะสมุนไพรบางตัวร้อนเกินไปจะทำให้ร่างกาย ต้าน เพราะฉะนั้น คุณอย่าเอาสมุนไพรมากินซีซัว คุณอย่าเอามาต้มกินซีซัวเด็ดขาดสมุนไพรฤทธิ์มันต่างกันบางอย่างนะใส่แค่หยิบมือเดียวฤทธิ์เยอะมากมันทำให้ตับพังได้ไตพังได้ แต่บางตัวทุกคนใส่แบบเยอะมากเป็นกะละมังฤทธิ์มันนิดเดียวมันแทบไม่มีฤทธิ์เลยแต่การกินสมุนไพรเชิงเดี่ยวอันตรายเพราะอะไรคะเชิงเดี่ยวอย่างเช่นคุณกินไปดูแลอะไรล่ะสมมติว่าคุณกินไปดูแลไทรอยด์สมมตินะคะกินไปเพื่อแบบจะให้เลือดดีไทรอยด์จะได้ดีแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเชิงเดี่ยวตัวนั้นน่ะมันเป็นหลักเป็นสมุนไพรหลักล้วนๆน่ะ เข้าใจคำว่าสมุนไพรหลักนะหลักคือคุณต้องการไปรักษาอะไรมันคือหลักอันนั้นอย่างเช่นฉันต้องการบำรุงเลือดฉันจะกินคำฝอยอย่างเดียวหรือฉันต้องการบำรุงเลือดฉันจะกินแต่กระเจี๊ยบอย่างเดียวไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาด อะไรที่มันเป็นเชิงเดี่ยวมันคือหลักแต่มันไม่มีสมุนไพรมันจะไม่มีสมุนไพรรองสมุนไพรต้านพิษและสมุนไพรชี้เป้า เพราะฉะนั้นกินอย่างเดียวโอ้โหมีโอกาสไตพังตับพังมีโอกาสกระเพาะพังมีโอกาสพังหลายส่วนเพราะฉะนั้นที่หมอห้ามคุณอ่ะถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว เพียงแค่ว่าเราต้องเข้าไปศึกษาให้ละเอียดค่ะว่าอ้าวแล้วไหนเขาบอกว่ามีแพทย์แผนโบราณเนี่ยมีโรงพยาบาล ที่ขายสมุนไพรโดยเฉพาะแล้วเขาจะมาขายได้ยังไงทุกคนเพราะเขาศึกษามาดีแล้วคุณสังเกตไหมถ้าสมุนไพรเชิงเดี่ยวนะคะเขาจะบอกคุณว่า ให้กินได้แค่3 เดือนแล้วให้หยุดกินคุณสังเกตนะให้ไปสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรก็ตามที่กินตัวเดียวเขาจะบอกว่าอย่ากินนานเกิน1 ปีหรืออย่ากินนานเกิน6 เดือนให้หยุดกินสังเกตนะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องสังเกต เพราะมันเป็นสมุนไพรหลัก นะคะเพราะฉะนั้นการกินสมุนไพรต้องมีให้ครบตำรับสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรต้านพิษสมุนไพรชี้เป้านี่คือเรียกว่าสมุนไพรตำรับนะคะสมมุติแล้วมันคือยังไงสมมุติว่าเรากินไปช่วยสมมติมันกินไปมันจะไปอยู่ที่เลือดเราทุกคนมันจะไปบำรุงเลือดเราส่วนหนึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าสรรพคุณของมันนะคะบางตัวจะไปทำให้ปอดเราอะแข็งแรง แล้วมันจะมีบางตัวที่ไตไม่ต้องการมันจะไปถึงแม้ว่ามีนิดเดียวเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาสมุนไพรที่มันต้านพิษไม่ให้ไตทำงานหนักเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสมุนไพรบางตัวไปรองรับการทำงานของไตไม่ให้ไตทำงานหนักพอได้รับสารตัวนี้เข้าไปมันจะทำงานดูแลไตอย่างเงี้ยค่ะแล้วหัวใจมันจะไปป้องกันไม่ให้หัวใจเราเต้นแรงหรือทำงานหนักอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องกินเป็นสมุนไพรตำรับนะคะอันนี้แนะนำว่าอย่าไปเที่ยวหา อะไรมากินเองอย่าหาว่าไม่เตือนนะคะทุกคน